ก็จิ้มไปก่อนเลย ไม่สนป้องกัน จิ้มจิ้ม <laughs> Volcano Rush ตีไปก่อน160,000เรียบร้อย Elegant อิลิโอพาดแป๊บ เรียบร้อย งานฉลองไงเล่ารู้จักงานฉลองของพี่ไหมงานฉลองพี่มันบันเทิงขนาดไหนแล้วก็แฟนซีเนชั่นก็ แปดเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนนะเพื่อนว่าไงปั๊บฮะ
Wait a minute.
The Hunt Shop บริการเติมเงินเกมมือถือมากมายไม่ว่าจะเป็นเกม Genshin PUBG Free Fire เดี๋ยวผมจะขึ้นแพ็กเกจให้ดูนะฮะนี่เลยคนไหนที่สนใจแพ็กเกจต่างๆที่นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็ลองทักไปสอบถามทางร้านได้โดยการกดคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะฮะ Level Up ใครที่กำลังมองหาการ์ดเกมแท้ถูกลิขสิทธิ์พร้อมสอนเล่นหลังการขายแล้วไม่รู้จะหาที่ไหนเนี่ยก็ที่นี่เลย Level Up โคราช เล่นเกมการ์ดให้สนุกแล้วมา Level Up ไปพร้อมกัน เอาละฮะวันนี้เราก็อยู่กันในเกม10บาท11บาทกันอีกเช่นเคยนะกับกัปตันแชงคูสแชงคูสผมแดงนี่เลยพี่แชง4จักรพรรดิวันนี้เราจะเอาพี่แชงคูสเนี่ยไปเล่น PVP กันแบบ Chaos เลยคือแบบ PVP ตึงเลยนะโหมด Chaos จริงๆแล้วเนี่ยผมก็อยู่ 1% แล้วแหละนะแบบอยากจะเอาทีมเนี่ยไปลงให้มันลดแรงเล่น <laughs> ไม่ใช่เฮ้ยทีมมันเก่งผมแบบบ้าๆคือเรือทีมเนี่ยเดี๋ยวเราเอาพี่แชงคูสเนี่ยไปลุยกันดีกว่านะ PVP โหมด Chaos นะเป็นไงกับความเท่นี้ดูพุดิมีพุอยู่ข้างหลังด้วยคือมันสรรเสริญพี่ไงตอนเนี้ยคือพุข้างหลังเห็นป่ะ 3-4 ลูกเนี่ยมันสรรเสริญพี่ไงให้วันเนี้ยราชาเนี่ยมาลงสนามแล้ววันนี้เดี๋ยวเราไปดูทีมกันทุกคนนะครับมาที่นี่เลยเป็นการลงแบบสามัญก็คือไม่นับของนะในโหมดนี้โหมด Chaos เนี่ยทีมที่เราจะใช้เนี่ยเป็นทีมของแล็กนาล็อกเป็น full เรียกว่า full ไหมมันก็ไม่ค่อย full นะเพราะว่าช่องที่4มันไม่ใช่แล็กนาล็อกนะเรานับ3ช่องแรกดีกว่า3ช่องแรกนะมีเทียหรือว่าแชงคูดนะเป็นตัว damage แล้วก็มีเจาะเกราะแล้วก็มีตีด้วยเจาะเกราะก็ skill เดี่ยวแล้วก็ตีหมู่แบบเบิ่มๆคือลือเลยคือถ้าอีกฝ่ายมี debuff เนี่ยก็โดนเนี่ย3เท่านะจุดอ่อนแล้วก็ passive กับพันธะเนี่ยก็เน้นการป้องกัน critical แล้วก็ เน้นการ taunt อีกฝ่ายด้วยพร้อมกับยิ่งตัวเองมีเลือดลดมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยก็จะมี critical ที่เพิ่มขึ้นเท่านั้นนะจาก passive นี่เลยเพิ่มอัตรา critical นะเมื่อใช้ skill ก็เป็นตัวที่เบิ่มๆแหละแต่ผมแนะนำว่าใครเล่นเทียเนี่ยเปิดทีหลังก็ได้นะจริงๆแล้วเปิดไม่ใช่เปิดทีหลังแบบทีมเปิดทีหลังนะหมายถึงเปิดทีหลังพวกอาเจเจหรือว่าอาน้องสาวทั้งสองคนนี้นะครับตัวของเฟย่าเนี่ยตัวที่2เนี่ย เป็นตัว damage อีกเหมือนกันมีทั้ง skill ตีหมู่ก็คืออันนี้เจาะเกราะ3เท่าแล้วก็ skill ตีเดี่ยวก็คืออันนี้เหมือนกับ skill ป่าฟ้าเชอะวันที่เป็นท่าจิ้มนิ้วในตำนานก็เป็น skill เดียวกัน แล้วก็ passive ของอาเจ้เขาเนี่ยก็จะเพิ่มอัตราเจาะเกราะด้วยนะแล้วก็ของเทพอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับเป็นตัว damage อีกตัวหนึ่งพร้อมกับบุญฮิวตัวที่3น้องเขาก็เป็นตัว damage เหมือนกันจากการป่านแปรดของน้องเขา ก็โดน3เท่านะอีกฝ่ายที่มี debuff นะจุดอ่อนเหมือนกับเทียเลยนะครับ skill หมู่นะ skill เดี่ยวก็โถมได้ไม่สนป้องกันเจอพวกแบบตึงๆอย่างที่แบบแน่นๆนะก็ใช้ skill เดี่ยวสเปรย์ไปก็ได้นะไอพวกเมลิโอดัสมืดหรือว่าเป็น The Ruler ไอราชาปีศาจอ่ะก็โถม skill เดี่ยวไปก็ได้ตุยเหมือนกันส่วน passive เนี่ยก็เป็นอันนี้เลยเพิ่ม stack 12% นะครับต่อ Ragnarok นะแล้วก็ของเทพเมื่อมี debuff เนี่ยจะติดแค่1 debuff เท่านั้นแล้วก็เพิ่มโจมตี 20% ด้วยจากเอฟเฟกต์ติด debuff นะถ้าจะโดนก็โดน debuff แค่ครั้งเดียวนะครับโดน debuff แค่อย่างเดียวนะส่วนน้องแรม ใช่ไหม น้องแรมแฝดพี่คนแรม
はい、ご命令があらば。
เป็นตัว passive ล้วนเลยนี่ไงพี่สาวแสนดี คือเพิ่ม stack เผ่าอัศวินนี่เผ่าไม่ระบุเนี่ย 20% ซึ่งทีมเราเป็นเผ่าไม่ระบุทั้งหมดอยู่แล้วจริงๆแล้วก็มีเฟย่าเนี่ยที่เป็นเผ่าไม่ระบุเนาะ แล้วก็เทียนะครับ2ตัวที่เป็นเผ่าไม่ระบุส่วนบูรุนฮิลเป็นเผ่ามนุษย์เราจะ boost passive ไปที่2ตัวนี้ ส่วนอาหารเราก็จะกินเป็นเพิ่มพลังต่อสู้เบิ่มๆคือเรือแล้วก็ Chaos Limit เนี่ยอยู่ที่ 4,940 พลังต่อสู้ที่ 225,000 ก็ยังถือว่าเยอะนะในโหมดนี้ผมถือว่าเยอะอยู่ตัวที่ตัวมีจำกัดด้วยเนี่ยผมถือว่าใช้ได้เลยทีมนี้ไปลุยกันฮะตาแรกกินอาหารเป็นพลังต่อสู้ด้วยอยากเปิดก่อนมากๆเลยเพราะว่าทีมนี้เน้นเปิดก่อนไงมาครับผมอัดแล้วใช่ไหมเนี่ยคือพูดซะนานช่วงนี้คือแบบชอบลืมอัด <laughs> ต้องอัดเทค2มาผมอ้าว <laughs> เกมแม่งหลุด มาถึงเกมแม่งหลุดเลยนะอะไรวะคือแบบตาแรกมาเกมแม่งหลุดเลยนะครับโคตรหยาบ
ไอ้เหี้ยแค่
ดวงตูมาและมาตั้งแต่ตาแรกเลย <laughs> แม่ง ดวงมาไหมวันนี้เปิดคลิปได้อย่างสวยเกมหลุดผมก็ไม่เข้าใจว่า PC แม่งชอบหลุดนะครับเกมเครื่องผมนะ <laughs> เจอทีมนาโอฟูมิแล้วก็บันแสงนะครับมา ไม่หลุดแล้วใช่ไหมเนี่ยอย่าหลุดเถอะ <laughs> ไหนดูก่อนไหนดูทรงเป็นทรามิเอลแน่นอนนะครับเอาบุญฮิวปาดไปก่อนเลยแล้วกัน แล้วก็ไอบานเนี่ยไอบานน่าจะโดนผมตีแน่นอนเนี่ยไปเดี๋ยวเราปาดไปขำๆหนึ่งทีแล้วก็ไอบานนี่โดนตีไปดิ คือตีบันไปก่อนงานเลี้ยงก็มีไงงานเลี้ยงมันก็แบบฉลองแต่งงานตึงๆแล้วก็ Volcano Rush นี่แล้วบันก็โดนไป After Burner ก็ปาดไอ้บันไปหนึ่งทีไง จอกกระดอ3เท่าเป็นไงล่ะ ขอแต้มคืนหน่อยเรียบร้อยไอ้บันนะครับตุยไปเรียบร้อยเนี่ยครับอีกฝ่ายมีนาโฟมิแล้วก็บูรุนฮิลนะครับที่เป็น damage ที่เหลืออยู่นะแต่ตัว damage อย่างบันก็ตุยไปแล้วนะมา ว่าไง ก็เปิดโล่มาครับผมป้องกันโยยุมาหนึ่งทีแล้วก็มูนี้ก็ปาดปืดโอ้โหปาดโคตรแรง <laughs> ก็ปาดแรงเกินบางทีโอ้โหโอ้โหโอ้โหการ์ดอะไรจะขนาดนั้นล่ะเพื่อน การ์ดมันก็ตึงอะตึงเปี้ย ไอตัวนี้มันมีไอ้นั่นว่ะคือมันมีทรามิเอลนะครับเราต้องหา skill ที่มันแบบเบิ่มๆเนาะ อ่ะเอาเป็น บุญฮิวตีไปก่อนเลย แล้วก็ After Burner ไป แล้วก็เอเลเกนคิดว่าเอเลเกนน่าจะเจ็บอยู่อีกฝ่ายน่าจะตุยไปเดินทางประดับดอกไม้ก็จิ้มไปก่อนเลยกับตุยแล้วไง แล้วก็ไปเลย After Burner ก็ปาดปืด คืนชีพว่ะเอเลแกนปั๊บ เรียบร้อย นาโฟมิก็ตุยทีนี้ก็ easy แล้วทีม นะถ้าไม่มีปาฏิหาริย์แบบรวมการ์ดเทพๆตึงๆของบุญฮิวนะก็น่าจะ easy อยู่เอาไงก็ปาดปืดมาสี่ครับ เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยหรือเปล่าว่าไงนี่ใครนะลืมละลืมชื่อแล้ว <laughs> ลืมชื่อแล้วตัวนี้อิสตินไหมใช่ไหมอิสตินอิสตินโตไง อิสตินไงเดี๋ยวเราตีบุญฮิวไปก่อนดีกว่าเพราะว่าบุญฮิวเนี่ยมันเป็นตัวอันตรายมากกว่านะก็ตีไปก่อน ไม่รอดอาการไม่ดีจิ้ม เดินทางประดับดอกไม้ก็จิ้มไปก่อนเลยหนึ่งที แล้วก็เอเลแกน ปาดไป 63,000 ไม่ critical แล้วก็ critical โชว์หน่อยเอเลแกนเอโลพาด เรียบร้อย ตุย มา หยามาหนึ่งทีอิสตินนะครับ ก็ปาดมาโพไซดอนก็ไม่เข้า มาเดี๋ยวเราตีเลยเราตีอิสตินเลยเป็นท่าสีเขียวด้วยอย่างชอบ ก็ปาดไปคิดว่าจบแน่นอน ทรงนี้ทรงจบ Volcano Rush ตีไปก่อน <laughs> 160,000เรียบร้อย GG เป็นไงเล่าสี่จักรพรรดิแชงคูดอะเรียบร้อยนะครับตาแรกนะก็ GG ตาที่สองนะครับทุกคน มา บอกเลยว่าทีมนี้เนี่ย ถ้าพี่เทียยังอยู่บนสนามนะปาดทีเดียวอะหายแน่นะครับถ้าพี่เทียแบบปาดนะปาดปืด เจอกับทีมนาฟูมิอีกแล้ว <laughs> มันเป็น meta ใช่ไหมทีมเนี่ย คือมันเป็นทีมแบบเบิ่มๆคือลือไงแม่ ไอ้นาโอฟูมิเนี่ยเดี๋ยวเราจะตีเหมือนเดิมนะครับปาดปืดไปเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ใช้อาเจนะแล้วก็ตีไอ้บัน ผมคิดว่าตีไอ้บันแบบตีเดี่ยวเนี่ยเจ็บแน่นอนไป งานเลี้ยงมันต้องมีวันเลิกลาอยู่แล้วไงแล้วก็อาเจ ก็ใช้ Fascination Chain ป้าไปหนึ่งทีแล้วก็เทียก็ปัดไปที่บัน ฮึบ เรียบร้อยบันแสงตุย พอบันแสงตุยก็ easy แล้วตานี้ มาเจอกับไลฮาร์ดมีไลฮาร์ดด้วยตัวที่4เป็น full มนุษย์นะอีกฝ่ายพี่จินแล้วปะเนี่ยไม่มีชื่อด้วยทำไมเขาไม่มีชื่ออ่ะเขาก็เท่เกินไม่มีชื่อ เปิด taunt อีกโนฟูมิก็เอาอีกแล้วก็โวยวาย โวยวาย burn มา ยังไงแล้วก็เทอร์รี่ครับเปิด stand มานะโต้กลับเนี่ย ไอ้นี่ก็มี taunt ไอ้นั่นก็มี stand ก็คือตีก็คือ taunt ยับยับมา เดี๋ยวเราจะปาดแป้ดไปเลยดีกว่าผมคิดว่าปาดแป้ดน่าเจ็บหนักอยู่เผลอๆเทอร์รี่น่าจะตุยเลยแล้วก็ตามด้วยเทียลุงเช้งของเรานะครับตามด้วยอาเจ้ไป งานเลี้ยงฉลองสังสรรค์หรือเปล่าแคร็กชุด แคร็กชุดมา ไปฮะ Volcano Rush ป้าบ เจ็บเจ็บแล้วก็เสือแง้มหน่อย เอเลเกน ปุ้ม อย่างไงนาโอฟูมินี่คือยืนขึ้นเลย <laughs> ยืนขึ้นเลยเกิดใหม่หนึ่งทีนี่ยืนขึ้นเลย เขาก็ยังถอนอยู่นะก็ขยันแบบเปิดมีการ์ดไงก็มาเลยโวยวายมาด้วยแต่ไม่เข้านะโวยวายมานะสาบแช่งมาหนึ่งทีไงแล้วก็ตีมาที่ตัวของบุญฮิวนะตัวของไลฮาร์ดนะก็ไม่เข้า ยังไงไอ้นาโอฟูมินี่มันต้องโดนผมแน่นอนเนี่ยไปเดี๋ยวเราตีไปเลย ผมว่าจบเจ้าแน่นอนนะนาโอฟูมินะ เนี่ยใช้เทียเนี่ยแหละตีไป จริงๆแล้วเราใช้เฟย่าเนี่ยแบบให้มันเจ็บๆไปเลยก็ได้นะแต่คิดว่าเทียเนี่ยแหละไป ก็จิ้มไปก่อนเลยไม่สนป้องกันจิ้มจิ้ม <laughs> บุญทิวจิ้มเจาะยางโคตรแรงแล้วก็เอเลแกน ปาดปืดไปน้องเสือไงเทีย ปิดฉากหน่อยนี้พี่แชง พี่แชงคูดปิดฉากหน่อยสิ เรียบร้อย120,000 GG ตาที่สอง นาโอฟูมิก็เจอบ่อยเกินอ่ะบางทีอ่ะคือมันเป็น meta อยู่ตอนนี้ไงนาโอฟูมิอ่ะก็ GG ในตาที่3เนี่ยขอเจอทีมอื่นนอกจากทีมนาโอฟูมิได้ไหมคือเบื่อหน้าผู้กล้าโล้นแล้วผู้กล้าโล้นพังงาดน่ะเจออีกเลย <laughs> ก็ขยันเล่นซะด้วยทีมนี้คือแบบเป็น meta เก่งมาเดี๋ยวเราตีไปก่อนเลยคือไม่รู้ว่ามีหลบหลีกคิดว่าไม่น่ามีหลบหลีกนะเพราะว่าพลังเขาพอๆกับเราเลยถ้ามีหลบหลีกเนี่ยไม่ใช่แล้วนะครับแต่พลังเขาถ้าน้อยเนี่ยคือมีหลบหลีกไงแต่ว่านี่น่าจะไม่ใช่น่าจะไม่มีเอลพิว ซึ่งถ้าไม่มีเอลพิวเนี่ยเราก็จะฟาดไปแล้วก็ คิดว่าตีเดี่ยวไปที่ป่าตุยแน่นอนเนี่ยไป นี่ไงไม่มีหลบหลีกก็อย่างชอบเลยล่ะไงก็ไปฮะ Volcano Rush ป้าไปก่อนหนึ่งทีไม่ตายด้วยถึกจัดไอ้ป่าก็ถึกเกินถึกเกินถึกเกินไอ้ป่าก็ถึกเกิน อีกฝ่ายเป็นผู้กล้าโล่นนะเขาน่าจะ taunt มาน่าจะมี taunt นะครับมาเดี๋ยวเราเก็บอาเจ้ไว้เราอาเจ้ไว้ burst ดีกว่าเรารอ burst เลยใช้อาเจ้ burst มาฮะ เอ้ยเปิด taunt ว่ะ เปิด taunt ซะด้วยไงไอ้ฝ่ายแล้วก็ตีมาอาเธอร์แดง คือตีมาสกิดมาหน่อย <laughs> แล้วก็ตี คือตีหมู่ก็เข้าอยู่นะผมว่ามันก็ใช้ได้ของมันอยู่นะ เฮ้ย เพื่อนไอ้ป่าน่ะเลือดหย่อมแมวอย่างนั้นน่ะคิดว่าจะรอดเหรอฮะ ไป เดี๋ยวก่อน นี่ไงปาดแปดอาเจแปดไปหน่อยแล้วก็เทียไป ฮึบ งานฉลองไงเล่ารู้จักงานฉลองของพี่ไหมงานฉลองพี่มันบันเทิงขนาดไหนแล้วก็แฟนซีเนชั่นก็ แปดเรียบร้อยตายไป2นะครับ เสียดายว่าตีเดี่ยวนี่น่าจะเบิ่มคือลือนะครับแล้วก็ตวงเทียก็ตีไปเขาเรียบร้อยไปแล้วโลหนาเตอะเลยอีกฝ่าย <laughs> อีกฝ่ายแม่งก็โลหนาเตอะเกินนาฟูมิมาเฮ้ยเหลือ2ตัวอย่างเงี้ยไม่รอดแล้วหรือเปล่าเหลือ2ตัว ต่อให้เทียตายแล้วก็ยังมีอาเจ้ที่เป็น damage อยู่นะครับ ก็เปิด taunt มาเก่ง อีกฝ่ายแล้วก็ยังไง ติด burn ไง burn โอ้โห burn แรงด้วยดิประเด็น เราก็ใช้เทียเนี่ยตีไป นะครับพร้อมกับ ผมว่าอาเจเนี่ยน่าจะได้อยู่นะคิดว่านะไปฮะแล้วก็อาเจอีกหนึ่งใบไม่ได้ถ้าอีกหนึ่งใบเนี่ยมันจะติดทรามเอลซึ่งเขามีทรามเอลด้วย เราเลยต้องตีคือตีไปเลยไหนๆเทียก็ไม่รอดแล้วในตานี้ก็ให้มัน burst damage skill ไปเรื่อยก่อนมันต้องอย่างนั้นแล้วก็ไปเจ สวัสดีครับเจไงแล้วก็ฟาดไปเลยไงเกิดใหม่ไปสิไอ้น้องเกิดใหม่ไปเลยเทียก็โดนใบแล้วก็น่าจะโดนอัลฟูมิสอยล่วงแน่นอนตรงนี้แต่เราเก็บ skill ของอาเจ้ไว้เนาะ burn แบบร้อนๆร้อนๆละอุ ไปเทีย <laughs> ลาก่อน ลุงตายดิครับอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ตายด้วย ลุงไม่ตายด้วยโคตรหยาบ มา ตอนแรกนึกว่าลุงจะตายเลย <laughs> ดูทรงไม่ตายไม่ตายอย่างงี้ก็รู้เรื่องอะดิครับไปฮะอาเจ้แล้วก็บุญฮิวจิ้มหน่อย เฮ้ยจริงๆแล้วเอาเทียไป2ใบเลย <laughs> อันติ ไปหนาวเหน็บไงแข็งโป๊ก ปุ้ม เรียบร้อย จีจีตาที่3บุกาโลนกับลุงแชงคูส จีจี มา ในตาที่4เฮ้ยเจอทีมเดียวกันอีกฝ่ายเจอทีมเดียวกันด้วยมีหลบแน่นอนเลย <laughs> ตรงนี้ทรงหลบว่ะ ผมว่าเอลพิวแน่พี่จีนคนนี้ เอลพิวหรือเปล่าไม่รู้แหละแต่อยากจะรู้ก็ต้องลอง ไปงานเลี้ยงไม่มีหลบก็รู้เรื่องอะดิครับปาดแปด ปาดแม่ต่อปาดแปดนี่ปาดแปดแล้วก็ Volcano Rush ปุ้ง เรียบร้อยอะเจเฟตาย ตัว damage เดี่ยวที่แบบโคตรแรงเขาตายไปแล้วเนี่ยมาเหลือไอเทียนะครับแล้วก็บุญฮิวนะมันทีมเดียวกันเลยนี่หว่า รวมถึงตัว sup ก็ทีมเดียวกันด้วย ยังไงต่อพี่จีนจะแสดงอภินิหารหรือเปล่าบุญฮิวปาดแม่โอ้โหเดี๋ยวนะครึ่งหลอดเลยเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนนะเพื่อนว่าไงปั๊บฮะ
Wait a minute.
เฮ้ยพี่จีน เอาอีกแล้วพลังมันโอ้โหโอ้โหพลังนี่คือพลังของพี่จีนใช่ไหม กูแตก มันเกิดอะไรขึ้นวะ แรงกว่าผมขนาดนั้นเลยเหรอจากพลังต่อสู้แล้วดูทรงแล้วผมไม่น่าตุยง่ายขนาดนั้นนะทีมอะเจอกับทีมปีศาจทีมปีศาจที่เอวผิว ตรงนี้ทรงผิวทรงผิวแน่นอน ผมไม่รู้ว่าเอวเขาผิวขนาดไหนแต่เดี๋ยวลองดูได้ว่าเอวผิวขนาดไหนไปครับปาดแม่ไปนะ แล้วก็ลุงเทีย Volcano Rush ไปหน่อยไหนดูที่ผิวขนาดไหนผมไม่มีหลบหลีกอย่างนั้นนะหรอไม่มีหลบหลีกอย่างนั้นนะหรอไป แฟนซีเนชั่นก็ปาดนี่ไงเจ็บๆแล้วก็ Volcano Rush ปาดไปเลยเรียบร้อยตายไป2เหลือราชาปีศาจตัวเดียวมาสิครับ The Ruler The Ruler มาเลยเพื่อน เนี่ย เดี๋ยวตาหน้าเนี่ยผมจะใช้เทียเนี่ยสับหัวนะครับคิดว่าตุยแน่นอนเนี่ย อีกฝ่ายตัว sup เป็นอลิซาเบธไฟด้วยอลิซาเบธแดงนะครับเอา passive เด้งเลือดนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตีว่ะ มาดิครับ Destruction Ball มาที่ตัวของเทีย ไม่ตาย ไม่ตายหรอกไอ้น้อง นะ เทียผมมันก็ถึกของเขาอยู่ระดับผมมันก็ถึกอยู่เพื่อน ไปครับ เดี๋ยวเราเนี่ยใช้เทียนะฟาดไปเลยแล้วก็บุญฮิวเนี่ยจริงๆแล้วใช้เทียเนี่ยฟาดสองใบเลยก็ได้นะเขามีทราเมลใช่ไหมโอเคมีชัวร์ทรงนี้ทรงมีแล้วก็เจเฟไปฮะ After Burner ก็ฟาดไปก่อน skill แรกครับ แล้วก็ After Burner ครั้งที่สองสกิดหน่อยละกัน 84,000 Elegant อิลิโอพาดแป๊บ เรียบร้อย เรียบร้อย เงียบหน่อยของเงียบ น้องเสือแล้วของเงียบหน่อยอ่าฮ่าอ่าฮ่า ซิมิมาเซน
覚悟なさい。
Elegant เรียบร้อยไหนดูความงามของอาเจเฟย่าแบบเบิ่มๆคือลือหน่อยดิ
わらわに逆らうつもりですか？
นี่ไงโอ้โห เข้าจั่วนะชี้หน้าตึง
คือลือน่ะ
ๆมาในตาที่6นะ ขอชนะแบบสักหน่อยไว้เพื่อนขอชนะแบบปิด สวยๆสักหน่อยไงเจอกับทีมป่าโอเค
Hello there.
อย่างน้อยมันก็ไม่ใช่นาฟูมิแบบยืนจ๋าเดียวแต่จริงๆแล้วก็เบื่อเหมือนกัน <laughs> คือเอานาฟูมิออกไปก่อนคือเจอบ่อยแล้วเนี่ยนาฟูมิเนี่ยเราก็ปาดเหมือนเดิมนะจริงๆแล้วกดแม่มเลยก็ได้เนี่ยป่าเนี่ยไปฮะ ใช้นี่ไงคือโถม damage ไปเลยจังหวะนี้ จิ้มไป นี่ไง Volcano Rush ไปก่อนแป๊บเรียบร้อยเจ็บๆแล้วก็เสือกัดหน่อย Elegant 71,000ไงแล้วก็บุญฮิวจิ้มหน่อย
これは私が決めたことです。
จิ้มจิ้มเจาะยางป่าเขียวเรียบร้อย เหลือ damage แค่2ตัวอย่างนี้ก็อย่างชอบเลย เอาเด เอาสิครับหมาป่ามาหนึ่งทีโยยุมาด้วยแล้วก็ตัวของไอ้นี่ก็ยิงมาไม่เข้า เกิดชาตินี้พี่ต้องเทพหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันว่าเทพหรือเปล่า แต่มันติดใบเนาะคือมันใบเลือดพี่ไงประเด็น นาโอฟูมิอย่างนั้นน่ะเลยไหนดูความเบิ่มของนาโอฟูมิหน่อยดิ อ่ะ เราใช้ After Burner 2ใบเลยดีกว่าอีกใบหนึ่งผมว่าระดับนี้แล้วไม่ต้องกักแล้วไป2ใบ ไป ปาดแปดแล้วก็ After Burner ก็แปดไปอีกทีหนึ่งก็ After Burner ต่อให้มันตุยไปหนึ่งชีวิตก่อนนะเรียบร้อยคิดว่าตุยแน่นอน
面倒だわ。
Fascination Chain ก็ไป เกิดใหม่ทั้งทีเกิดใหม่ทั้งทีต้องเป็นไก่ไปซะแล้วหรือเปล่าทีมนี้มา นาโอฟูมิก็ ulti มาแน่นอน ก็ยังใช้อยู่อีกฝ่ายก็ยังโยยุอยู่โยยุเก่งแล้วก็ <laughs> สกิดหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย burn ว่ะ burn baby burn burn baby burn มาเอ้ยโวยวายมาหนึ่งทีเทียก็ตุยเลยไง คือแรงจัดเทียตุยเลยโวยวายเก่ง เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะตีเป็นอัลฟูมิเหมือนเดิมนะซึ่งคิดว่าเขาน่าจะตุยหรือเปล่าวะตุยไหมคิดว่าตุยไหม ไม่รู้ว่าตุยหรือเปล่าแต่ว่า รวมการ์ดตึงๆไปแล้วก็อาเจ้ตีไปก่อนเราตีหมู่ไปเลยดีกว่าคือปั๊มเอาเป็นว่าปั๊มก่อนดีกว่าดีกว่าเขาเหลือตัวเยอะก็แปด แปดนี่ไงนะเรียบร้อยนะครับเหลือ2ตัวแล้วแล้วก็ปาดแปดของบุญฮิว แรงๆน้องๆ82,000 ulti มา2ตัวดูสิว่าเขาจะเลือกตีตัวไหนตายนะครับนาฟูมินะเป็นเป้าเดี่ยวไง ulti อ่ะต้องตุยตัวนึงอ่ะแหละเพื่อนมา ว่าไงเปิดถอนต่อเลยแล้วก็ ulti มาที่บุญฮิวรู้เรื่อง มาที่บุญฮิวซะด้วยมาฮึบ แป๊บ 170,000อย่างเลง ซึ่งคิดว่าเขาเนี่ย น่าจะตุยแน่นอน <laughs> เขาน่าจะตุยแน่นอนไปฮะ เราตีไปแล้วก็อาเจ้ก็ซัดสาดหน่อยดิเพื่อนฟูล่าไปก่อนละกันนี่เราหมดสติแล้วก็อาเจ้ ไม่ตายหมู่ด้วยเดินสวยๆเลยเดินแคทวอล์กสวยๆเดินแคทวอล์กสวยๆ 220,000มาซี่ เด้งอีกรอบหนึ่งก็ตุยเลย จีจี้เป็นไงเดินแคทวอล์กสวยๆเขาจั๊วตาสุดท้ายนะครับในวันนี้นะเป็นเลข7นำโชคด้วยกับ7บาทมาครับเจอกับทีมไม่มีอะไรเลยหรอ
わらわに逆らうつもりですか？
<laughs> ไม่มีป้องกันอะไรด้วยหรอ เฮ้ยทีมนี้มันเจ๋งจริงคือไม่มีป้องกันด้วยนะคือแบบอยากจะถม damage มามากๆนะชีวิตนี้มาเดี๋ยวเราเนี่ยจะจิ้มไปเลยคือจิ้มป่าไป <laughs> จบแน่นอน <laughs> ทรงนี้ไป
これは私が決めたことです。
ก็ไม่สนป้องกันไปก่อนจิ้มไปก่อนขำๆหนึ่งที แล้วก็เรียบร้อยเอเลเกนป้าบ ป่าเขียวเหรอครับเฮ้ยป่าเขียวก็ใส่ทรามเอลด้วยนี่ว่ะแต่ว่าไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว เรียบร้อยป่าเขียวตำนานป่าเขียวตุยเรียบร้อยนะ มาแม่ไอ้ป่าเขียวใส่ทรามเอลด้วยนะเมื่อกี้เห็นเด้งเลือดอยู่นะเป้าต่อไปผมว่าผมจัดการบุญฮิวดีกว่าเพราะบุญฮิวมันแรงเบิ่มเหลือเกินปาดแมดเฮ้ยปาดแมดเนี่ยปาดแมดปาดแมดโคตรแรงอ่ะ
下がっていてください。
<laughs> มันปาดแมดแรงจัดอ่ะดูดิโอ้โหโอ้การ์ดอะไรจะขนาดนั้นล่ะเพื่อน นี่มันการ์ดขึ้นก๊อตมากนะอีกฝ่ายอ่ะแล้วก็ ก็แรงจัดอีกฝ่ายมันจะแรงไปไหนอะเพื่อน มันจะแรงไปไหนอะปาดแปดนะแล้วก็อาเจ้ตีไปพร้อมกับเทียไปฮะลาก่อนจีจีอีกฝ่ายแปดนี่นะแล้วก็อาเจ้แฟนซีเนชั่นเชน แล้วก็ลุงเชงคูสปาดวอลไคโนลัส เรียบร้อย GG Easy นะตาที่7นะเป็นไงทีมไม่มีป้องกันมันก็จะ easy อย่างนี้แหละ ถ้ามีตัวของโนฟูมิก็จะยากๆหน่อยเจาะเนาะ GG โอเคทุกคนนะวันนี้ก็เป็นไงกันบ้างนะครับกับทีมนี้นะทีมของเทียก็เป็นทีมที่เน้นความแรงนั่นแหละไม่มีอะไรมากเลยเน้นความแรงแบบเพียวๆเลยนะซึ่งต้องบอกเลยว่า ความเบิ่มเนี่ยระดับภาคการมากๆเลยนะแต่ต้องหาจังหวะถ้าเจอพวกแบบการ์ดตึงๆรวมการ์ดตึงๆเนี่ยก็ยอมเหมือนกันว่าทีมเรามันค่อนข้างแบบมันไม่ได้ถึกเหมือนกับทีมทั่วไปอ่ะแต่มันก็ยังมีความถึกอยู่นะแต่มันไม่ได้ถึกจ๋าขนาดนั้นก็ยืนค่อนข้างยากเหมือนกันถ้าเจอแบบโถม damage หรือว่าพี่จีนกันแบบก๊อตๆเนี่ยก็ตุยได้เหมือนกันส่วนคลิปนี้ผมจะลงวันจันทร์ซึ่งวันจันทร์เนี่ยมัน re-rank ไปแล้วนะครับก็ดูเป็นแนวทางละกันเผื่อมันวนกลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะแนนของทีมพวกเนี้ยของนาฟูมิหรือว่าทีมของอาเจเนี่ยถ้ามันวนมาอีกรอบหนึ่งก็จัดอย่างนี้เป็นแนวทางก็ได้นะครับแต่ในคลิปเนี้ยที่ผมเล่นตอนเนี้ยคือมันเป็นตอนที่ rank ยังไม่รีแต่ตอนเนี้ยน่าจะรีไปแล้วนะวันที่ผมลงคลิปตอนนี้นะที่ทุกคนดูถึงตอนเนี้ยก็คงจะเป็นทีมอื่นไปแล้ว นะครับอ่ะโอเคทุกคนวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับก็เป็นการลง rank ครั้งสุดท้ายก่อนที่จะ re-rank แล้วกันเพราะว่าตอนนี้ผมอยู่ 1% ด้วยก็รอได้เพชรนะครับเก็บเพชรตึงๆแน่นอนนะครับใครที่ชอบ7บาทก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะเพื่อไม่พลาดคลิปผมนะส่วนคลิปหน้าคลิปไลค์ก็อย่าลืมติดตามไปด้วยนะส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วใหม่ในคลิปหน้ากับ7บาท8บาทสวัสดีผม